เวียดนามทึ่งไทยจัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ฟันกำไร แปดพันสี่ร้อย ล้าน FIVB ชมเปาะ ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าสุดปังจริงๆครับ เมื่อสื่อของเวียดนามเนี่ยเขาไปลงข่าวใหญ่เลยนะครับว่าประเทศไทยเราประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา และไม่ใช่แค่สำเร็จธรรมดานะครับ แต่ทำกำไรไปแบบมหาศาลชนิดที่ว่าชาวเน็ตเวียดนามเห็นแล้วต้องทึ่งเลยครับ แถมประธาน FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติยังออกปากชมเองเลยว่านี่เป็นการจัดงานที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา คำชมระดับนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ พอข่าวนี้ไปถึงเวียดนามปุ๊บ แน่นอนครับว่าคอมเมนต์มาเต็ม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าสื่อเวียดนามเขาว่ากันยังไง แล้วชาวเวียดนามเขาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันเดือดขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสื่อเวียดนามนะครับ เขาโพสต์หัวข้อประมาณว่าประเทศไทยจัดชิงแชมป์โลกสำเร็จงดงามกวาดรายได้มหาศาล ในเนื้อข่าวเนี่ยเขาเล่าเลยครับว่าการที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันประสบความสำเร็จมากๆ จน FIVB ต้องยกย่องเลยว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดได้ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วก็มีการมอบโล่เกียรติยศให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยด้วยเป็นการขอบคุณที่สนับสนุนและร่วมมืออย่างยอดเยี่ยม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ประธานสมาคมวอลเลย์บอลของไทยเรา และรองประธานตลอดชีพของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ก็ยังได้รางวัล FIVB แกนคอสอีกด้วย เพราะทั้งสองท่านนี้มีบทบาทสำคัญมากนะครับ ที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทีนี้มาถึงไฮไลท์ครับ เรื่องเงินเงินทองทองกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยได้เปิดเผยตัวเลขออกมาครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวใน สี่ ภูมิภาคของไทยทำเงินสะพัดไปกว่า แปดพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท คุณผู้ชมครับ แปดพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท นี่มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า Sport Entertainment ของจริง คือการจัดการแข่งขันกีฬาให้เป็นมากกว่ากีฬา แต่มันคือการท่องเที่ยว คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีการสร้างภาพลักษณ์ให้ประเทศไทยไปในตัว ซึ่งประเทศไทยเราทำเรื่องนี้ได้ดีมาตลอดเลยครับ ในข่าวนะครับ เขายังแยกย่อยรายได้ให้ดูด้วยครับ ส่วนใหญ่มาจากไหนรู้ไหมครับ มาจากค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดครับ สูงถึง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดห้า ล้านบาท เพราะมีคนดูทั่วโลกมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน รองลงมานะครับ คือเม็ดเงินที่เกิดจากการจัดงาน และการใช้จ่ายในพื้นที่อีกประมาณ สองพันเจ็ดสิบจุดเก้า ล้านบาท และสุดท้ายคือรายได้จากการท่องเที่ยว ทั้งจากคนไทยและชาวต่างชาติอีก เจ็ดร้ ร้อยหกสิบแปดจุดสาม ล้านบาท คือเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทุกมิติเลยจริงๆครับ ซึ่งพอข่าวความสำเร็จสุดปังแบบนี้กระจายไปถึงเวียดนามเนี่ยนะครับ แน่นอนครับว่ามันคือการสร้างแรงสั่นสะเทือนทางความรู้สึกให้กับแฟนวอลเลย์บอลที่นั่นไม่น้อยเลยครับ โดยภาพรวมของความคิดเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็คือชื่นชมประเทศไทยแบบสุดๆเลยครับ คือเขามองว่าไทยเราเนี่ยจัดงานอะไรก็ดูเป็นมืออาชีพไปหมด สนามก็สวยงามระดับโลก หาเงินเก่ง แล้วก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองประเทศตัวเองในเชิงตัดพ้อครับ บางคนถึงกับรู้สึกท้อแท้เลยว่าเมื่อไหร่เวียดนามจะสามารถทำได้แบบนี้บ้าง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับปัญหาภายในวงการวอลเลย์บอลของตัวเองที่กำลังวุ่นวายอยู่พอดี มันยิ่งทำให้ภาพความสำเร็จของไทยเราดูโดดเด่นและน่าอิจฉาขึ้นไปอีกครับ ทีนี้เราไปเจาะลึกความคิดเห็นแบบคำต่อคำกันเลยดีกว่าครับ ว่าความรู้สึกชื่นชม ตัดพ้อ และท้อแท้ที่ผมว่าเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดแบบไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ เขาบอกว่าฝั่งหนึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงาม จัดงานระดับโลกได้ อีกฝั่งหนึ่งกลับมีแต่เรื่องวุ่นวายมาสองเดือนแล้ว จนกลายเป็นเรื่องตลกของโลกไปแล้ว ท่านต่อมาก็มาแนวติดตลกนิดๆครับ เขาบอกไว้ว่าสะเทือนไปทั้งบางเลย ถ้าเวียดนามจัดงานนี้ได้คงจะดีมาก จะได้ไม่ต้องไปลุ้นโควต้าเข้ารอบชิงแชมป์โลก แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือ โครงสร้างพื้นฐานของเรามันยังแย่อยู่เลย แต่ก็มีท่านหนึ่งมองต่างมุมนะครับ เขาบอกไว้ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพที่ถ่ายทอดสด ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นหรือยุโรปนะ ไทยยังห่างไกลอยู่เลย ไทยแค่เก่งกว่าเรา ตรงที่พวกเขารู้วิธีจัดการ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก สนามแข่งดีๆ ก็มีแค่สนามหลักสนามเดียว ส่วนท่านนี้นะครับ ชื่นชมแบบตรงๆ เขาบอกไว้ว่า ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ประเทศไทย พวกเขาจัดงานอะไรก็ดูพิถีพิถัน และยิ่งใหญ่เสมอ มีคนหนึ่งโฟกัสเรื่องสนามแข่งขันของเราครับ เขาบอกไว้ว่า ไม่ต้องพูดเยอะ แค่เห็นสนามแข่งวอลเลย์บอลของไทย ก็รู้แล้วว่าสวย วัสดุที่ใช้ทำพื้นสนาม เก้าอี้ หลังคา มันดูดีและหรูหรามาก ทุกอย่างมันเข้ากันไปหมด สนามที่เวียดนามเทียบไม่ติดเลย ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต่างกันขนาดนี้ สนามที่ไทยจัดล่าสุดคือสวยงามมากจริงๆ วัสดุข้างในของเวียดนามกับไทยต่างกันเกินไป สงสัยเวียดนามคงจัดงานระดับโลกไม่ได้หรอก ท่านนี้มาตอกย้ำเรื่องสนามอีกครับ เขาบอกไว้ว่าระบบสนามแข่งขันของไทยได้มาตรฐานสากลหมดแล้ว แต่เวียดนามยังไม่มีสนามวอลเลย์บอลที่ไหนได้มาตรฐานสากลเลยสักที่ ถ้าไม่ลงทุนแล้วจะได้กำไรมาได้ยังไง คอมเมนต์นี้มาแนวตัดพ้ออย่างแรงเลยครับ เขาบอกไว้ว่า พอมองย้อนกลับมาดูที่บ้านเราแล้วท้อใจ ทั้งเรื่องที่เกือบจะโดน FIVB แบน เรื่องที่สมาคมพยายามชี้นำสังคม ไหนจะเรื่องตู้เย็นที่ถอนตัวออกจากทีมชาติในนาทีสุดท้ายด้วยเหตุผลงี่เง่าอีก ตอนนี้ถ้าแฟนวอลเลย์บอลชาติอื่นดูถูก ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเถียงแล้ว ปิดไฟนอนดีกว่า ไม่ต้องอวดเก่งอีกต่อไปแล้ว ถ้าแชมป์ซีวีลีคนนี้ยังเคลียร์เรื่องตู้เย็นไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรน่าภูมิใจเลย ท่านนี้มองแบบติดตลกหลายครับ เขาบอกไว้ว่า ถ้าเวียดนามจัดเองนะ สงสัยจะขาดทุนประมาณนั้นแหละ มีอีกคนมาเสริมเลยครับว่า ถ้าจัดงานที่เวียดนามขาดทุน เจ็ดพันยี่สิบสี่ พันล้านดองแน่นอน ส่วนใหญ่นะครับ ก็ชื่นชมเรื่องความสวยงามของสนาม อย่างท่านนี้ครับ ก็บอกว่าสนามของไทยแต่ละที่มันดูอินเตอร์ ดูหรูหรา ดูทันสมัยอะไรขนาดนี้ มาอีกหนึ่งเสียงนะครับที่ชื่นชมเขาบอกไว้ว่า ยอมรับเลยว่าพวกเขาจัดงานได้สุดยอดจริงๆ ต้องขอชมประเทศไทยเลย ท่านนี้ชมแบบภาพรวมครับ เขาบอกไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยจัดอะไรก็ดูดี มีระดับไปหมด ตั้งแต่งานประกวดนางงาม จนไปถึงงานกีฬา มีคอมเมนต์ที่พูดเหมือนสะกิดไปถึงผู้ใหญ่บ้านตัวเองด้วยครับ เขาบอกไว้ว่า มัวแต่นั่งถามกันอยู่ว่าเงินมาจากไหน เงินมันก็มาจากคนที่เขารู้จักทำเศรษฐกิจนั่นแหละ คณะกรรมการสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามจ๋า ดูเขาแล้วหัดเรียนรู้ซะบ้างนะ ท่านนี้ก็พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานอีกครั้งครับ เขาบอกไว้ว่า เมื่อไหร่เวียดนามจะจัดงานแบบนี้ได้บ้าง โครงสร้างพื้นฐานของเรายังแย่อยู่เลย อีกท่านหนึ่งมองถึงอนาคตอันใกล้ครับ เขาบอกไว้ว่า ปลายปีนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพซีเกมอีก ก็จะกวาดรายได้ไปอีกเช่นเคย ส่วนท่านนี้นะครับ ยกให้ไทยเป็นสุดยอดเรื่องการทำมาหากินเลยครับ เขาบอกไว้ว่า พูดถึงประเทศไทยต้องเรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งการหาเงินแบบถูกกฎหมายเลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยๆเท่าเวียดนาม แต่พวกเขาก็รู้จักพัฒนา รู้จักสร้างผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยว ขนาดหมูหมากาไก่ เขายังทำให้มันหาเงินได้เลย ไม่นับถือไม่ได้จริงๆ ท่านนี้ก็ยังคงอยากได้แบบเราครับ เขาบอกไว้ว่า ถ้าเวียดนามมีสนามดีๆสักสองสนาม เหมือนกับของไทย คงจะดีไม่น้อย ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับ มาแอบน้อยใจนิดๆ เขาบอกไว้ว่า ไทยมีสนามสวยระดับโลก แต่เวียดนามทำได้แค่ชื่นชมคนไทยไปทั้งชาติ คนนี้มายกย่องทีมชาติไทยครับ เขาบอกไว้ว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คู่ควรกับตำแหน่งพี่คนโตแห่งอาเซียน และเป็นหนึ่งในทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างแท้จริง และคอมเมนต์สุดท้ายครับที่วิเคราะห์ได้ลึกซึ้งเลยทีเดียวเขาบอกไว้ว่าเมื่อไหร่เวียดนามจะมีสนามวอลเลย์บอลแบบของไทยและเมื่อไหร่ทีมหญิงเวียดนามจะมีความเป็นมืออาชีพแบบไทยได้คงจะอีกนานตราบใดที่ผู้ใหญ่ในวงการยังคงมุ่งมั่นแต่จะทุจริตหาผลประโยชน์ส่วนตัวถึงแม้ล่าสุดเราจะชนะไทยในบ้านได้แต่ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเรายังห่างไกลจากระดับความเป็นมืออาชีพแบบไทยอีกเยอะ โอเคครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านชาวเวียดนามที่สะท้อนมุมมองได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะออกแนวชื่นชมประเทศไทยในการจัดงานที่ดูเป็นมืออาชีพมากๆแล้วก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองประเทศตัวเองในเชิงเปรียบเทียบทั้งเรื่องการบริหารจัดการเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไปจนถึงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเลยทีเดียวซึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราได้เห็นมุมมองแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่าเพื่อนบ้านเราเขาก็ติดตามและยอมรับในสิ่งที่เราทำได้ดีและมันก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นด้วยว่าจุดแข็งของเราคืออะไรและเราควรจะรักษามาตรฐานและพัฒนาต่อไปยังไง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องดูคอมเมนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ